ตัวนี้นะคะเป็นลูกหมากคันชักนะคะ เป็นลูกหมากคันชัก ของ Honda นะคะ ตัวนอก HONDA ACCORD ปี 92 นะคะ ก็ส่วน 92 93 ก็ต้องเช็คดูนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูให้นะคะ แกะตัวอย่าง เพราะว่าไม่แน่ใจว่า 94 จะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่าต้องวัดนะคะ เราวัดกันที่เกลียวเลยค่ะ เกลียวลูกหมากนะคะ น็อตลูกหมากใช้ 10 มิลนะคะ น็อตลูกหมาก 10 มิล แล้วก็เกลียว ตรงนี้เขาจะเป็นเหลี่ยมนะคะ จะมีทั้งหมด2 3 4 5 มี 6 เหลี่ยมนะคะ เป็น 6 เหลี่ยมแบบนี้เนาะ โอเค แล้วรูจะอยู่ที่ 10 มิลค่ะ ข้างในก็จะเป็นรูเกลียว เป็นเกลียวนะคะ เป็นเกลียวใน แล้วก็ เดี๋ยววัด 13 มิลค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ 37 มิล แล้วก็ จับตรงนี้เลยนะคะ เวอร์เนียนะคะ อยู่ที่ 91 มิลค่ะ ก็ต้องวัดกันตามแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ารถเป็นรถรุ่นเก่านะคะ ข้อมูลเขาจะมีให้แค่ปี 92 นะคะ แต่ว่าอาจจะใช้ด้วยกันได้นะคะ 94 ก็ต้อง จับมาเทียบตัวอย่างเลยค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ ความยาวตลอดนะคะของลูกหมากนะคะ HONDA ACCORD ปี 92 เรามาวัดกันเลยนะคะ อยู่ที่ เราวัดตรงนี้นะคะ จุดนี้เนาะ จับเวอร์เนียแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 91.5 มิลค่ะ